จึงต้องโทรหาเธอครั้งสุดท้าย ได้โปรดอย่าเพิ่งวางสาย ช่วยรับฟังเสียงหัวใจว่าคิดถึงเธอ ตั้งแต่เธอเดินจากกัน ฉันก็ไม่เคยมีใคร เพราะอีกครึ่งของหัวใจ ฉันฝากเอาไว้กับเธอ ยังรักเสมอ
สวัสดีครับ NC Sound ชลบุรีนะครับ เดี๋ยววันนี้มานำเสนอชุดแอมป์บวกตู้ซับบวกตู้ที่เป็นคอลัมน์นะครับ ทั้งชุดของ NC Sound นะครับนำเสนอให้เอาไว้ใช้ภายในห้องคาราโอเกะนะครับ หรือว่าเป็นงานกลางแจ้งที่ไม่กว้างมากนะครับ สามารถใช้ได้นะครับ ครับวันนี้จะมานำเสนอชุดที่เอาไปใช้ในบ้านกันได้แบบสบายๆนะครับ เป็นชุดเครื่องเสียงที่ให้เสียงสมบูรณ์แบบนะครับ ในส่วนของทั้งซับวูฟเฟอร์ในส่วนของกลางแหลมนะครับ ที่ครบๆโดยที่ผ่านชุดขยายที่ผม setting ไว้ให้ชุดเดียวแล้วจบนะครับ ก็คือทั้งกลางแหลมทั้งซับทั้งบลูทูธเสียบ USB เสียบไมค์คาราโอเกะทำได้หมดนะครับสำหรับชุดนี้นะครับ ชุดหนึ่งอยู่ที่ 24,500 นี่ได้เสียงครบหมดทุกอย่างนะครับ งานเลี้ยงเล็กๆได้นะครับ แล้วก็ข้อดีของตัวนี้คือใช้ไฟได้ 2 อย่างนะครับ ก็คือเราสามารถใช้ไฟฟ้าได้เลย เพราะผมทำวงจรที่เสียบปลั๊กแล้วใช้งานได้เลยให้นะครับ แล้วก็มีจุดที่ถ้าเกิดเราอยากจะไปใช้สายไฟแบตต่อเข้าได้ด้วยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ใครสนใจลองแวะมาดูนะครับสำหรับตัวนี้เป็นตู้คอลัมน์ 3.5 นิ้ว 1 คู่ แล้วก็ซับ 15 นิ้ว 1 คู่นะครับ แล้วก็เป็นแอมป์ชุดที่ผมเซตไว้ให้เป็นชุดคาราโอเกะคือเป็นแอมป์4 channel ที่เป็นแอมป์หลอดด้วยนะครับ จะให้รายละเอียดเสียงที่เพราะมากๆนะครับ แล้วก็ได้ฟังก์ชันในการทำงานครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเสียบไมค์คาราโอเกะนะครับ มี Echo ให้เรียบร้อยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ NC Sound ด้วยนะครับ ปรับทุ้มกลางแหลมได้ แล้วก็มีปรับซับได้นะครับ เราต้องการซับเยอะซับน้อยเราสามารถปรับได้นะครับ กลางแหลมเราต้องการเยอะน้อยเรา control ได้นะครับ แล้วก็เป็นทุกอย่างที่เป็นความสำเร็จรูปนะครับถ้ายกชุดนี้ขึ้นรถก็สามารถใช้แบตเตอรี่รถก็ได้นะครับ ก็เป็นตัวหนึ่งที่ผมทำออกมาไว้ให้ลูกค้าใช้กันแบบง่ายๆนะครับ ใครสนใจก็ลองแวะมาดูกันที่ร้านได้นะครับ บลูทูธได้นะครับ ตัวนี้ครบเลยนะครับ นะครับ นะครับ ชุดหนึ่ง 24,500 บาทเท่านั้นนะครับ ครบเซตพร้อมใช้งานเลยนะครับ มีสายลำโพง มีอะไรให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับ ด้านหลังนะครับจะเป็นแอมป์ 4 Channel นะครับ มีพัดลมระบายความร้อนให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็มี Input ให้ 2 Input นะครับ ที่เราสามารถเข้าได้ทั้ง XLR ทั้งเป็น RCA นะครับ ตัวนี้สามารถต่อกับไฟ 12 โวลต์ได้นะครับ ใช้ไฟฟ้าได้นะครับ อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น2 Channel ที่ขับซับนะครับ แล้วก็อีก2 Channel ก็ไปขับกลางแหลมนะครับ เรียกว่าให้มาครบทุกอย่างเลยนะครับ ในชุดเดียวกันเป็น NC 15J1 กับตู้คอลัมน์ 3.5 นิ้วคูณ 4 นะครับ ของ Nc.sound นะครับ แล้วก็แอมป์ที่เซตไว้ให้เป็นแอมป์สำเร็จรูปที่ทำไว้ให้ใช้นะครับ ก็เป็นแอมป์ที่เป็นแบรนด์ของ Nc.sound เองเหมือนกันนะครับ นะครับ เราก็จะสามารถใช้ได้ครบเลยนะครับ ในส่วนของการทำงานในชุดเดียวนะครับ รวมทั้งใช้ได้ทั้งไฟรถและก็ไฟบ้านนะครับ ใครสนใจลองแวะเข้ามาดูได้นะครับ วันนี้ไลฟ์ให้ดูคร่าวๆนะครับ เสียงสมบูรณ์แบบแน่นอนนะครับ ดูหนังฟังเพลงร้องคาราโอเกะได้หมดนะครับ อันนี้วันนี้แนะนำไว้ 1 ชุดนะครับสำหรับชุด 24,500 บาท ใครสนใจทักทายมาครับ สวัสดีครับ